เบิดแล้ว เดี๋ยวกุ้งกับปลาหมึกเซตสุดท้าย ถูกต้องแชมป์คุณแชมป์พนะ รอดูก่อน เราจะติดตามได้ที่ไหนอ๋อติดติดติดตามกำแพงไหมครับติดตามกำแพงก็ได้ครับ มันจะได้แบบดึงออกยากๆติดตามกำแพง ถ้า ถ้าแบบว่ามักมักเจ็บก็ติด ติดตามผิวหนังครับติดตามผิวหนังไปเลยมันจะได้ดึงออกง่ายๆเอ้ยสิจะได้ดึงออกยากๆมันจะแสบแขนน้ำ อ๋อช่องทางการติดตามอ๋อ โอ้ยพะนะ <laughs> ศิรสิทธิ์อิหยัง อิหยังรัตนา ติดตามมาดิติดตามได้ที่ช่องไหน เร็วๆนี้แน่นอนครับติดตามได้ทางช่องคลอดนะครับผม <laughs> บ่แม่น บ่บอกว่าไป ว่าแล้วต้องเรียนช่องนี้ครับ พามพาม พูดอะไรโอ้ผมก็ว่าไปละ ก็จำเขามากครับจำ จำอยู่ในรายการเขาเจ้าเรียนมาก บอกไว้ก่อนแล้วว่าช่องไหนแม่น ก็บอกไว้โดดีมันเจ้าก็ไปติดตามเอา มันมีช่องเจ็ดกับช่องสามสิบเอ็ดเมื่อเจ้าก็ ไปหาติดตามเบิ่งเอาว่าเขาสิแบบ ไปช่องใดจังซี่ ช่องเจ็ดดูทีวีอยู่ปะนะ ไม่บอก มันเป็นความลับเป็นความลับ ค่าตัวหลายบ่พะนะ บ่บอก มึงเจ้าบ่มีผู้ใดจ้างอยากแบบมีงานราษฎร์งานหลวงเนี่ยมาจ้างจ้างไปได้เด้อจ้างไปได้เด้อเว้าเนาะหัวม่วนวะ เบอร์ติดต่องานก็อยู่หน้าเฟซนั่นน่ะ ค่าตัวแพงบ่พะนะบ่แพงมันเจ้าก็ไปเบิ่ง ติดต่อเบอร์เบอร์ที่อยู่อยู่ที่หน้าเฟซนะครับเบอร์ติดต่องาน สำหรับใครใครที่จ้างนะครับผมก็ขอให้อ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับมีมีเงินหลายๆร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆอ่าเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยครับผม สำหรับใครที่บ่จ้างก็อ่าเบิ่งอ่าดูแลเจ้าของครับดูแลเจ้าของนั่นแหละ <laughs> หยอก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  คอยว่าหยอกซื้อคอยว่าหยอกซื้อ ก็ให้ปลอดภัยทุกคนร่ำๆรวยๆทุกคนนั่นแหละที่เขามาเบิ่งนี่ เฮ้ยติ ถูกเรียกก่อนสิจ้างดอก สาธุแม่รับเอา ก็ให้รวยแหน่สิได้ ความยังไม่บ่มีหรอกบ่มีหรอก ศิลปินนี่นะ สาธุก่อน ไข่นายไป บอกเลขแน่สันถือสิจ้างดอกพะนะ ไม่ได้พ่อกันดอกสัน ถูกสองตัวบ่พ่อจ้างเด้อพ่อเจ้าก็ซื้อหลายๆตัวเนาะ ความลำเอียงไม่เคยมีครับในตัวเขตครับผม มื้อนี้บ่อาบน้ำแต่นอนมันอาบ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  มื้อนี้อาจสินอนเร็ว มื้อนี้อาจจะแบบสี่ห้าทุ่มก็น่าอาจจะนอนละ ถ้านอนหลับดอกวะ นอนเร็วครับเพราะว่า ตีสามแม่นอยู่เตะ บ่อยากอดหลับอดบ่อยากอดนอนฮอดตีสามอยากหลับก่อนอยากหลับก่อนเราตื่นมาเบิ่งเอา จากน้ำโดได้บอกว่าต้องร้องเพลงเพลงร้องบ่จบแก้ว แม่นอยู่เอง ไหว้พระน้อยเด้อโอเคครับผม ทางนั้นพร้อมไปพูดเวลาไปพะนะจัดจัดเลยจัดเลยจัดเลย นัดเลยนัดเลยนัดเลย นัดเลยแต่งนัด เตยนัดบักเกมนัด นัดนัดด้วยนะ <laughs> นัดไอ้นัดน้ำ เป็นอายบ่อายแล้วมั้ง รุ่นอายแล้วมั้ง ขอให้แมนยูชนะนะครับ โอ้วันนี้มันเป็น เอฟ เอ ครับครับมันเจอกับทีมลีกรองถ้าบทชนะก็จักสิว่างไหน กินนานมากพันบ่โดนหรอก มื้อนี้ข่อยเว้าอิหยังไปเนี่ยข่อยอยากอายคำเว้าเจ้าของอยู่เด้เนี่ย จากเดี๋ยวเมืองทองยังแพ้อุภัยเมืองทองคือหยัง
ไปข้างนอกมาแล้ว
ตาหักดี ไม่อัดไว้อยู่ดอกเออ อย่าเอาไปให้อย่าเอาไปอัดไปฟังแต่ได้ของเลยไม่ต้องไปให้บ่ได้ฟังดอก เจ้าบ่ได้ว่าแฝดน้องว่ามันสิแม่นมึงก็ ฮอดกทมแล้วที่เขตบ่ครับบ่บ่ อยู่ปากช่องครับ กินข้าว นอนนี่ ไม่ขับรถตอนกลางคืนครับตาบ่ดี